คิดเห็นไงพี่เกี่ยวกับมาตรการชักกระตุก <laughs> มาตรการที่บอกว่าอีกสิบห้าวันเปิดนะสิบวันบอกว่าเดี๋ยวเลื่อนไปอีกนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย
โอ้ มา
พี่พี่ชัยคิดไงฮะ
มาตรการนี้ยิ่งยิ่งทำให้มันมันแย่ไปใหญ่มันเสียหายไปใหญ่เพราะว่า
ครับ
คืออย่างอย่างขอเท้าความหน่อยเมื่อเมื่อมีประกาศออกมาสักก่อนหน้านี้ที่ว่าวันที่หนึ่งจะเปิดวันหนึ่งพฤศจิกาเปิดประเทศ
อืม อืม
รัฐบาลเปิดให้จริงแล้วก็ว่าหนึ่งธันวาจะมีการคลายล็อกให้สถานบันเทิงทั้งหมดคือทุกคนก็โอ้รอคอยกันด้วยความหวังว่าเดี๋ยวหนึ่งธันวาเราจะได้ทำงานแล้วก็เตรียมฟอร์มทีมเรียกมาซ้อมใครที่เคยไปทำงาน
ครับ อืม อืม ลาออกมา
ลาออกมาแล้ว
มีไหมพี่คือพอมาตรการเลื่อนไปแล้วลูกน้องมาทะเลาะกับเรามีไหม
ไม่ก็ไม่ถึงขั้นมาทะเลาะกับเราเขาเขาก็เข้าใจแหละ
อืม
ครับ
คิดเห็นยังไงพี่ที่จังหวัดที่มีการควบคุมสูงเปิดให้มีจัดเทศกาลดนตรีได้ก่อนจังหวัดที่มีการควบคุมต่ำกว่าแล้วแต่งานใหญ่ด้วยระดับประเทศอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ทุกคนคงได้เห็นกันแล้วแต่จะดราม่าไหมเนี่ย
เออ
<laughs> ตอนนี้จริงๆเราอยากจะขอความชัดเจนเหมือนกันว่าว่าระดับไหนจัดได้ระดับไหนไม่ได้มีมาตรการอะไรเป็นมาตรฐานเพราะว่าความไม่ชัดเจนของของมาตรการที่ที่ที่รัฐบาลออกมาทำทำให้บางผู้นำพื้นที่บางที่อ่ะไม่ไม่ไม่ยอมอนุญาตให้เราเล่นแต่ว่าบางพื้นที่เล่นได้บางพื้นที่เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ครับอยากอยากจะขอความชัดเจนตรงนี้หน่อย
แล้วแบบวันที่วันสำคัญบางวันเนี้ย บางที่จัดงานได้บางที่จัดงานไม่ได้อย่างเงี้ย เราไอ้วงดนตรีเนี่ยเราไม่ต้องไปไปว่ากันเอง
อืมเราไม่ว่ากันใช่
แต่หมายถึงว่ามาตรฐานเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนพี่หมายถึงว่าพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ทำไมมันใช้กฎหมายคนละตัวกันหรือว่าไงพี่ชัยเห็นเห็นเห็นว่าไง
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละเคยมีหลายคนแซวว่าเราตกลงไอ้ที่เขาจัดงานเนี่ยมันมันประเทศอะไรกันแน่ก็เนี่ยครับจริงๆถ้าจะให้เกิดความชัดเจนเนี่ยก็คือรัฐบาลต้องประกาศคลายล็อกอย่างเป็นทางการคือณตอนนี้มันมีการยืดหยุ่นให้จัดงานได้แต่ว่ามันไม่เป็นทางการ
อืม
คือเหมือนว่าให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้นำท้องที่นั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็ไม่กล้านอกจากเป็นงานที่รัฐบาลจัดเอง
อืม
รัฐบาลจัดเองก็อาจจะก็จะมีเขาเรียกอะไรล่ะมีนโยบายของเขาว่ามันอยู่ในจังหวัดที่เป็น sandbox จังหวัดที่เป็นกลุ่มนำร่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้จัดได้แต่จริงๆเนี่ยอยากให้มามองไอ้พวก
อืม
บันเทิงรากหญ้าอย่างเราเราขอขอเรียกตัวเองว่าพวกเราเนี่ยเป็นรากหญ้าแล้วกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือในกลุ่มธุรกิจพวกเราเนี่ยมันมันมีห่วงโซ่ที่เป็นวงใหญ่นะก็คือไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีคอนวอยแดนเซอร์ไปเล่นงานงานหนึ่งก็อาจจะมีพวกโต๊ะจีนเข้ามา
ใช่ อืม
เด็กเสิร์ฟ
อืม
จัดดอกไม้จัดดอกไม้
เครื่องไฟเครื่องปั่น
อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันห่วงโซ่ถือว่าเป็นห่วงโซ่ใหญ่ แล้วก็อยู่ในพวก เอส เอ็ม อี ถึงขั้นรากหญ้า
อืม
อยากอยากให้รัฐบาลมาเห็นใจพวกนี้หน่อย
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าพวกเราไม่ได้มีเป็นหลักพันหลักแสนนะพวกเรามีเป็นล้านนะ
เป็นล้านใช่
พวกรากหญ้านะไม่ใช่ยังไม่รวมถึงพวกที่เขาดังๆนี่หันมามองรากหญ้ากันบ้างเนาะ
ใช่คือ
สุดท้ายพี่ชัยฝากถึงพี่น้องนักดนตรีแล้วหน่อย ช่วงนี้ยังไงพี่ช่วยสู้ๆหรือยังไงอะไรดี
อ๋อก็คงต้องฝากให้กำลังใจกันนะครับเจอกันทักทายกันก็ให้กำลังใจกันว่า
ครับ
ถ้าไม่สะดวกไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันก็ในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยใครมีงานมีการอะไรก็ก็ร่วมแชร์แชร์กันนะโยนงานแบ่งงานกันไปให้เราผ่านช่วงนี้กันไปได้
อาจจะไม่ได้แล้วก็เรียกร้องนิดนึงเนาะเปิดให้พวกเราหน่อย
อ่าเปิดให้พวกเราหน่อย
ให้พวกเราทำงานหน่อยเพราะว่าปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วเนาะพี่เนาะอะไรเงี้ยเห็นใจรับฟังพวกเราสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับ ปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วใช่ อืมแล้วก็ออกมาตรการมาให้เราก็ได้เราพร้อมจะจะจะปฏิบัติตามอยู่แล้ว
อืม แล้วก็ฝากช่องทางหน่อยพี่ติดตามวง Future Band ได้ไงบ้าง
ติดตามวง Future Band ได้ทางแฟนเพจก็จะใช้เป็นภาษาไทยเลยคำว่าเป็นวง Future Band
Future Band
ครับแล้วก็ channel YouTube
YouTube อ่า
อ่า channel YouTube ก็จะมีก็ใช้คำว่า Future Band นี่แหละครับ
TikTok มียังพี่
TikTok ก็มีแต่ ก็
เพิ่งเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มแต่ TikTok ก็จะจะใช้เป็นชื่อผมชื่อชัย
เพิ่งเริ่มครับ
Future Band ครับ
ก็ติดตามทุกช่องทางเลยแล้วกันนะของวง Future Band วงดนตรีที่มีมาตรฐานอย่างนี้แล้วกันครับวันนี้ได้รับเกียรติจากบอสใหญ่ของวง Future Band เลยนะครับผมนะให้เกียรติพวกเราทีมงานรายการถามถ่ายสายบันเทิงนะอาจารย์ต้นไม้เลื้อยแล้วก็อาจารย์อ๊อดสายบันเทิงนะครับผมนี้วันนี้ขอขอบพระคุณพี่ชัยมากๆเลยพี่
อ๋อครับผมขอบคุณครับยินดีครับ
มีโอกาส จะขอไปสัมภาษณ์พี่ชัยใหม่อีกรอบนึง
อ๋อยินดีครับผม
แล้วยังไงอย่าลืมติดตามวง Future Band ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฝากบอกพี่น้องนักดนตรีทุกคนนะครับผมนะยังไงช่วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะ
ครับผม อ่าช่วยกันให้กำลังใจกันช่วงนี้
ขอให้ได้กลับมาเล่นดนตรีกันเร็ววันแล้วกันครับสำหรับอี
ครับผม
พี นี้ลาไปก่อนครับ อี พี หน้าจะเป็นใครเดี๋ยวไปเจอกันครับผมวันนี้สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ